สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา สอนวิธีการทำความสะอาดโทรศัพท์ของคุณนะครับ โดยใช้แอป เจ้าตัวเนี้ย Ccleaner เอ่อความสามารถของมันนะครับ มันจะลบแบบพวก อย่างเช่นเฟซนะครับ ที่คุณเปิดไปอ่านโพสต์อะไรเนี้ย มันจะเก็บข้อมูลไว้อะ นั่นแหละมันจะลบข้อมูลพวกนั้นทิ้ง แต่ไม่ใช่ว่าจะลบบัญชีรหัสผ่านบัญชี Account ไว้นะครับ เออมันจะลบแค่พวกนั้นน่ะ มันจะทำให้เครื่องคุณลื่นมาก ดูนะครับ
เกือบข้ามไปแล้ว
เนี่ย มันจะมีให้เลือกนะ ว่าคุณจะลบอะไรพวกไฟล์ ที่ดาวน์โหลดมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เนี่ยไฟล์แคช เอ้ย กดผิด
มาดิ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ คอยดู มันจะลบ เอ่อ ไอพวก Google นี่มันก็ลบนะ ในแบบพวก Google Chrome Browser มันก็ลบเหมือนกัน อ่ะดูเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับ
มันได้ดีน่ะ อันนี้เลย
เนี่ยมันก็ไม่ลบ อันเนี้ยเฟซผม เห็นปะมันไม่ลบ ใช่ปะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปสอนการโหลดนะ ให้คุณเข้าไปที่ Play Store ก่อนเลย
โหเยอะพี่เติ้ลพี่เติ้ล
Search คำว่า C C C L E A N
พี่หนูกำลังจะข้าม
เนี่ย C C Cleaner
อันนั้นหนูน่ะ พี่เติ้ลได้ไปปะ
เอ่อค้นหาดิแม่
เอาเหรอนึกว่าพี่เติ้ล
เอ้า อะไรวะ โหลดอะไรนะ เนี่ย ตัวนี้แหละ ดีสุดละ โอเคนะครับ เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาสอนแค่นี้แหละ บาย